รถตู้สวยๆ อยู่ในมือของผมแล้วนี่ครับผมกับรถตู้หน้าสั้นนะวันนี้จะมาแนะนำสักหนึ่งคันนะถ้าเกิดว่าในเรื่องของรถตู้ใครที่ต้องการขยับหรือใครที่ต้องการเปลี่ยนเพราะเข้าใจเลยนะในช่วงนี้ในโซนนี้หลายคนเริ่มหารถตู้ปีใหม่ๆกันใช้นะครับแล้วก็นี่เป็นตัวของหน้าสั้นนะปีสุดท้ายแล้วนะครับผมปี 2019 ครับกับตัว 3.0 สีเทาเกียร์ธรรมดาครับพร้อมใช้สภาพสวยสดใหม่ใช้ส่วนตัวก็ดีนะครับวิ่งกับพวกโรงงานหรือว่าจะผูกสัญญาวิ่งกับบริษัทนี้ก็ได้วิ่งกินกันแบบยาวๆเลยนะหน้าตาสวยงามแบบนี้ครับผมเดิมๆนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว minor change แล้วด้วยนะเพิ่มในเรื่องของระบบการลื่นไถลมาให้ด้วยนะครับมีในเรื่องของความปลอดภัยเสริมเข้าให้อีกหน้าตาสวยงามครับกระจังไฟใสบอกเลยว่าอุปกรณ์รอบคันพร้อมสำหรับการทำงานเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในว่าเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันครับ เบาะหนังดำครับผมตัวนี้หุ้มให้ใหม่รับประกันในตัวของสภาพเบาะให้อีก 1 ปีด้วยนะครับแหมสวยๆเลยนะพร้อมใช้สำหรับในเรื่องของการเดินทางแล้วรถตู้นะครับที่ลูกค้าซื้อนะส่วนมากก็ใช้งานส่วนตัวหรือใช้วิ่งทัวร์รับนักเรียนก็จะไปในทรงนั้นนะครับผมแล้วนี่ก็ได้แบบรถแบบเดิมๆนะเขาบอกกันว่าของเราเน้นรถเดิมเป็นหลักแต่ว่าในเรื่องของสภาพนะสวยงามครับเอาไปใช้ใครจะไปแต่งต่อไปปั้นต่อนี่ได้แบบรถดีๆโครงสร้างดีๆไปใช้บอกใช้งานกันได้อีกสบายๆยาวๆเลยทีเดียวครับสวยสะอาดพร้อมใช้แบบนี้เดี๋ยวผมพาไปชมราคากันหน่อยดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่นะการจัดไฟแนนซ์เป็นยังไงอาชีพต้องเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ ราคาครับคันนี้อยู่ที่ 679,000 บาทครับปีใหม่ๆราคาคุ้มๆเลยนะลองติดต่อมาได้ที่โต ออโต้คาร์ครับปรึกษากันได้ก่อนเรื่องอาชีพเพราะเรื่องนี้สำคัญมากๆบางทีคนขับรถตู้หรือว่าคนที่กำลังจะหารถตู้ไม่มั่นใจในตัวของเครดิตตัวเองไม่มั่นใจเรื่องอาชีพที่ทำอยู่นะครับยังไงใช้เอกสารลองพูดคุยกันดีกว่านะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ครับหาหน้าสั้นอยู่หรือหาหน้ายาว Majesty Venturi เราก็มีให้นะครับยังไงคอมเมนต์กันมาให้น้องๆทีมงานติดต่อกลับไปครับวันนี้สวัสดีครับ